อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้มีวิทยากรท่านเดิมจากครั้งที่แล้วนะคะก็คือน้องโอมนะคะแล้วก็คุณลุงคุณป้าคนเดิมเช่นกันก็คือคุณลุงวินัยและคุณป้านภานะคะค่ะสวัสดีนะคะทั้งสามท่านนะคะค่ะและวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนของเก่าก่อนนะคะครั้งที่แล้วน้องโอมแนะนำหลักการเล่นคีย์บอร์ด
ครับผม ครับ ใช่ครับ
ง่ายๆไป
ง่ายมากพื้นฐาน
นะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อยอดแต่เราขออนุญาตทบทวนก่อนใช่ไหมคะ
<laughs> ต่อยอดจากเดิม ได้ครับ
ค่ะว่าคราวที่แล้วเราแนะนำอะไรไปบ้าง
ได้ครับ
นะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทบทวนให้ให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ในมือขวานะครับเราก็จะใช้นิ้วหนึ่งนะครับวางไว้ที่ตัวโด นิ้วสองวางไว้ที่ตัวเรครับ นิ้วสามวางไว้ที่ตัวมี นิ้วสี่ที่ตัวฟาครับ และนิ้วห้าที่ตัวซอนครับ อ่าเราก็จะใช้มีโน้ตนะครับห้าตัวนะครับแล้วลองไล่ลงดู
ค่ะ
อ่าครับผมก็จะมีโน้ตโดเรมีฟาซอนและซอนฟามีเรโด
อืม ค่ะที่มือขวาแล้วก็มือซ้ายจะมีสามคอร์ดนะคะวันนี้ทบทวนนิดหน่อย
มือซ้ายนะครับใช่ครับ สามคอร์ดง่ายๆนะครับสามคอร์ดนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราจะเล่นในมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้แต่ว่าครั้งที่แล้วสอนในมือซ้ายไปนะครับก็จะเล่นในมือซ้ายให้ดูนะครับ โอเคนะครับคอร์ด C นะครับประกอบด้วยตัวโดมีและซอนนะครับ
ค่ะ ค่ะแบบแรกก็คือ broken chord หรือเล่นแยกกันแล้วแบบที่สองก็คือเล่นเป็นคอร์ดเลยกดสามนิ้วอันนี้ใช้ความจำได้เลยนะคะ
ใช่ครับ บล็อกคอร์ด ใช้ความจำได้เลยครับ
ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูภาพครั้งที่แล้วนะคะ
ครับผม ครับคอร์ดที่สองคือคอร์ด F major ครับประกอบด้วยโน้ตตัว
ค่ะ
โด ฟา ลา
ถ้าถ้าน้องโอมอาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่ได้วางอยู่ตรงหน้านะคะแต่สำหรับจริงๆแล้วก็คือเราจะต้องเล่นนั่งแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดอยู่ตรงหน้าเรานะคะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวขยับมานิดนึงดีกว่า
ขยับนิดนึง
โอเคอ่ะดีขึ้นครับแล้วก็คอร์ดสุดท้ายนะครับคอร์ดที่สามก็คอร์ดคอร์ดก็คือคอร์ด
นะ
จี เซเว่น นะครับประกอบด้วยโน้ตตัว
จีเซเว่น
ที ฟา แล้วก็ซอน
นิ้วที่ห้าแล้วก็สองหนึ่งใช่ไหมคะห้า
ใช่ครับห้า สองแล้วก็หนึ่งครับ
ค่ะขออีกทีหนึ่งนะคะ ที่หลายๆท่านเคยเห็นว่าเป็น G แล้วก็เป็นเลขเจ็ด
ครับผม
นะคะอันนั้นก็คือ จี เซเว่น ตามที่น้องโอมได้กดไปเมื่อสักครู่อ่าทบทวนเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ มีอะไรยากๆมาอีกคะ
วันนี้นะครับจะ
<laughs> หน้าตาน้องโอมแบบว่า
<laughs> จริงๆแล้วการเล่นคีย์บอร์ดนะครับเราถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากเล่นแล้วเราอยากร้องเพลงไปด้วยเนี่ยวันนี้ก็มี
ค่ะ อืม
เทคนิคการเล่น เล่นโน้ตแล้วก็เราจะร้องเพลงไปด้วยง่าย
ได้ยินแล้วขนาดพี่เป็นนักดนตรีเองเนาะยังรู้สึกกังวลเลยเพราะเราไม่ถนัดแล้วคุณลุงคุณป้าจะเหลืออะไร
ๆ <laughs> อืม
แล้วถ้าเกิดวิธีการนี้เราจะ ให้ลูกให้หลานเขาช่วยเหลือยังไงได้บ้าง
ช่วยได้อย่างไรบ้างใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ หรือว่าคุณลุงคุณป้าต้องฝึกเล่นคอร์ดเองเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุมากๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยจำไม่ได้
อืม จำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าจำไม่ได้เราจะมีวิธียังไง
จำคอร์ดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติว่าจำคอร์ดไม่ได้สามนิ้วเนี่ยไม่ได้เลยอย่างที่น้องโอมบอกสองได้ถ้าสองไม่ได้ล่ะคะ
อืม <laughs> ก็ถ้าสองไม่ได้ก็เราก็ใช้นิ้วเดียวเลยครับ
อ๋อเหลือนิ้วเดียว
เดียวนิ้วเดียวเลย
อ้าวแล้วจะเป็นเพลงเหรอคะ
ก็ก็คือวันนี้อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เราจะแบบมาเล่นคอร์ดเพื่อจะประกอบกับการร้องเพลงเพราะฉะนั้น ผู้ผู้ชมทางบ้านนะครับก็อาจจะเอากิจกรรมนี้กลับไปใช้เพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านยังแบบเล่นไม่ค่อยคล่องก็ใช้นิ้วเดียวไปก่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาช่วยในการร้องเพลงหน่อย
อืม อ๋อนั้นนั้นวันนี้
ลูกๆมาช่วยในการร้องเพลง
พี่ถือว่าเป็นลูกๆแล้วเดี๋ยวจะได้ช่วยส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าได้ครับอ่า ส่วน
ส่วนน้องโอมก็เป็นหลานอ่ะเป็นหลาน
ส่วนโอมก็จะเป็นเป็นหลานที่มีทักษะทางด้านดนตรีหน่อยนิดนึงอาจจะช่วยแบบ
อ่านิดนึง กด
คุณ
กดเป็นคอร์ดใช่ไหม
อ่ากดเป็นคอร์ดนะครับแต่ก็จะบอกคอร์ดไปด้วยให้กดพร้อมกันอ่าก็จะง่าย
กดเป็น อืมแต่คุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณตาคุณยายต้องจำให้ได้ว่าหนึ่งนิ้วเนี่ยฉันจะกดตัวไหนใช่ไหมคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือต้องใช้เวลา
อ่า ครับผม เวลาในการฝึกฝน
จะวันเดียวไม่ได้อย่าทะเลาะกันนะคะเพราะว่า
<laughs> ต้องใจเย็นๆนะ
<laughs> ทั้งหมดก็ต้องใจเย็นๆช่วยเหลือกัน
อืม การเล่นดนตรีต้องใจเย็นๆมากฝึก
ใจเย็นๆเพื่อให้ความสุขแก่ครอบครัวเนาะ
อืมฮะ
ก็คือถ้าท่านยังเล่นไม่ได้ให้ท่านกดตัวเดียวไปก่อนก็ได้
ใช่ครับ
จนท่านจำได้แล้วว่าตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรนะคะหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นตัวต่อไป
ครับ
นะคะอ่านั้นเดี๋ยวเราลองลองไหม
ลองดูก็ได้ครับ
อ่าน้องน้องโอมจะเล่นทั้งหมดมีคอร์ดอะไรบ้าง
ครับวันนี้ผมก็เตรียมคอร์ดเพลงเอ่อทรายกับทะเลแล้วก็เนื้อร้องในเอ่อเอ่อเอ่อ verse หนึ่งกับ verse สองมานะครับเป็นท่อนสั้นๆนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะเห็นได้ว่าเอ่อเพลงทรายกับทะเลเนี่ยจะมีคอร์ดแปลกๆเพิ่มมาอีกสองคอร์ด
อ๋อ ค่ะ อืม อืมอันนี้ไว้สำหรับลูกหลานละกัน
อืม ไว้ลูกหลานแล้วกันก็คือก็คือคอร์ดเอ่อ
ลองแนะนำนะคะ
D minor กับคอร์ด
ค่ะ
E minor นะครับอ่า
อ่านั้นลูกหลานจำนะคะ
ใช่ครับส่วนส่วน
แต่ถ้าคุณลุงคุณป้าท่านไหนอ่ะที่อาจจะเคยมีทักษะหรือพื้นฐานก็รื้อฟื้นได้
ก็อาจจะเล่นได้ครับ
เล่นได้
อืม
ค่ะนั้นลองเลยไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะต้อง ต้องย้ำอีกทีหนึ่งก่อนว่าอ่า เราจะเล่นด้วยนิ้วนิ้วเดียววันนี้เราจะเล่นด้วยนิ้วเดียวนะครับตามตามโน้ตนะครับก็คือ
ค่ะ
วันนี้ ในเพลงทรายกับทะเลเนี่ยจะมีคอร์ดประกอบด้วยคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด F และก็คอร์ด G ซึ่งมันก็คือโน้ตตัว
โดเร
โด เร มีฟา
มี ฟา ซอล
ซอนนั่นแหละครับใช่ถ้าวันนี้นะครับคุณลุงคุณป้าไม่ ใช้นิ้วหนึ่งถึงนิ้วห้าเนี่ยไม่ทันที่จะกดโน้ตแต่ละตัวก็สามารถใช้นิ้ว นิ้วสอง
นิ้วชี้ ดัชนี
ดัชนีชี้ได้เลยนะครับ
<laughs> ชี้ได้เลย
เลี้ยวกด
นิ้วชี้
ให้ให้แบบเดี๋ยวมีนักร้องเนี่ยร้องตามคุณลุงคุณป้า
ชี้ทางนี้คือนักร้องเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยใช่ครับผม <laughs> ให้ให้ครูเล็กช่วยช่วยร้อง
ถูกบังคับนะคะ อาจจะต้องทนฟังกันหน่อยนะคะ แต่จะพยายาม
ครับผม
<laughs> อ่านั้นลองลองคุณลุงป้าก่อนมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองค่อยๆเล่นดูนะครับอ่ะแบบนี้นะครับอ่ะถ้าผมบอกตัวโด
อ่ะเรามีตัวอะไรบ้างช้าๆ กดที่นิ้วชี้ไปที่ตัวโดค่ะ
โดครับอ่ะกดย้ำกดค้างไว้เลยครับ
อ่า
ใช่ครับต่อไปตัวเล ครับตัวมี ตัวฟา และตัวซอนครับ อ่าไปที่ตัวโดครับ ตัวเลครับ มีครับ ฟาครับแล้วก็โดครับ
โดค่ะกลับมาโด
โดต้องฟังดีๆอ่าเราเราจะไล่ตามนี้
<laughs> เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
อ่า ครับ ลองดูนะ
<laughs> เมื่อเมื่อกี้มีอะไรนะโดเรมีฟาซอนแล้วก็โดใหม่ใช่ไหมคะ
มีฟาซอน โด ใช่ครับ
โดเรมีฟา
เรมีฟาแล้วก็โดอ่า
โดอ๋อแสดงว่าครั้งที่สองไม่ไปถึงโดไม่ไปถึงซอนกลับมาโดอ่ะลองใหม่เขาลองใหม่ทบทวนใหม่
อ่ะคราวนี้ลองลองดูลองดูที่โน้ตไปด้วยนะครับลองดูไปด้วยนะครับอ่ะ
โอ้ย
มองไม่ถนัด
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยบอกด้วยนะครับอ่ะสามป้ายตัวโด เลครับช้าๆครับ มีฟาครับ โดครับ ซอนครับ โด ซอน โด เล มี แล้วก็ฟาครับ แล้วก็โด
อ้าว
อ่า
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยว
โอเคครับอันนี้กลายเป็นเสียงเอฟเฟกต์ไปแล้วต้องเปลี่ยนเป็นเสียงเปียโน
<laughs> เปลี่ยนไหม
โอเค
อ่าโอเค
โอเคกลับมาเหมือนเดิมฮะ
โอเค <laughs> เมื่อสักครู่เป็นแก๊กค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ถ้าพลาดไปโดนก็ปรับกลับมาเสียงเปียโนใหม่นะคะ
ใช่ครับ อืม
อ่านั้นลองใหม่นะคะ เมื่อครั้งที่สองที่ที่ให้คุณลุงคุณป้าเล่นอันนั้นคือเป็น verse ที่สองหรือเป็นท่อนที่สองเหรอคะ
เป็น verse ที่สองก็จริงๆแล้วครับ verse หนึ่งกับ verse สองเนี่ยคอร์ดจะซ้ำกัน
อือฮึ
เนี่ยถ้าถ้าเล่นคอร์ดใน verse ที่หนึ่งได้ verse ที่สองก็เล่นได้เหมือนกันครับอยู่ที่นักร้องว่านักร้องจะจำเนื้อร้องได้หรือเปล่า
อ๋อ เนี่ยสำคัญตรงนี้ค่ะ <laughs> อ๋อค่ะอันนั้นลองใหม่นะคะ
ซึ่งนักร้องมีเนื้อร้อง โอเค ครับ อ่าลองอีกทีนึงนะครับ โดครับ
ฝากผู้ชมทางบ้านใจเย็นๆนะคะ
ไปเรครับ
ผู้ใหญ่ในครอบครัว
มี ฟา โดครับ ซอน โดครับ ไปเรครับ มี ฟา โด ซอน แล้วก็โดครับ อ่า นี่คือจบหนึ่ง verse
เดี๋ยวลองลองไหมคะลองไหมคะกับนักร้องไหมคะ
ลองลองได้ไหมครับ
ลอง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 
งั้นเดี๋ยวผมจะกด intro มาให้ท่อนหนึ่งก่อนนะครับ
จะเหนื่อย
แล้วก็เดี๋ยว
อ่าได้
คุณลุงคุณป้าก็รอผมบอก
บอก
โน้ตแล้วค่อยๆเริ่มด้วยกันนะครับ นักร้องก็
ลุ้นค่ะ <laughs> นักร้อง
ตาม ตามนักดนตรีนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะได้
รอบนี้นักดนตรีจะไม่ตามนักร้องนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะเล่นคอร์ดมาให้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหน
โดครับ
จะทุกข์เพียงใด
เร ไปมีครับ
โปรดรู้
ไป F ครับ
ตรงนี้ยังมีฉัน
ไปโดครับ
พร้อมจะ
ไปซอนครับ
ดูแล
ไปโดครับ
หัวใจ
ไปซอนครับ
หากมรสุ
ไปโดครับ
ม
อ่า ไปเร
จะทำเธอเหน็บหีนาวใจ
ไปม ไปฟา
พายุจะแรงแค่ไหน
ไปโด ครับ ไปซอน
จะ คอยอยู่ข้างเคียงเธอ
ไปโด โอ้อีกท่อนหนึ่งครับ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่ง
โอ้
ปรบมือให้เลย
อืม
เอาเป็นว่าคุณลุงคุณป้าไม่ตื่นเต้นเท่านักร้องนะคะ
จริง จริงๆแล้วนะครับ เพลงทรายกับทะเลเนี่ย
ค่ะ
กุญแจเสียงที่ original หรือว่าต้นฉบับเนี่ยจะไม่ได้จะไม่ใช่คีย์นี้
ค่ะ
จริงๆคีย์จะสูงกว่านี้
อ๋อ
แต่ว่า
อันนี้ปรับให้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่อมอมปรับมาเพื่อเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นในคีย์บอร์ด
ค่ะ มีหน้าเมื่อสักครู่พี่จะขุดดินลงไปรองข้างล่างแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับอาจอาจอาจจะยากสำหรับนักร้องแต่ว่า
ยากยากจะเหนื่อย
มันเป็นหนึ่งในเทคนิคหรือว่าเป็น ในการปรับเปลี่ยนของของดนตรีบำบัดนะครับว่าเราจะ
อ๋อ
ทำให้เพลงเนี่ยมันง่ายขึ้นในการเล่นอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ต้องช่วยเหลือ
ต้องช่วยเหลือให้
ผู้รับการบำบัดใช่ไหมคะหรือว่าผู้ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ให้ ให้สามารถเล่นได้ง่ายๆใช่ครับ
เข้าใจ เรายากไม่เป็นไรแต่สำหรับผู้ใหญ่ท่านต้องต้องช่วยเหลือท่าน
ต้องง่ายครับ
นั้นลองอีกครั้งไหมคะ
ไอ้ใช่
สนุกไหมคะเมื่อกี้ถือว่าเป็น backup ได้แล้วอีกหน่อย
พอได้นะ
backup ศิลปินได้แล้วนะน้องโอมนะ
<laughs>
<laughs> อ่านั้นลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
คราวนี้ทั้งสอง verse เลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ใจเย็นๆค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพื่อคุณลุงคุณป้านะคะใจเย็นๆเพื่อพี่นิดนึงแล้วเดี๋ยวอีก
<laughs> อ๋อ งั้น
verse หนึ่งเราซ้อมแล้วก็เราค่อยลองใหม่
อ่าโอเคโอเคครับอ่า
ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น intro มาให้ก่อนนะครับ
intro จะเหนื่อยเพียงไหน
ไปโดครับ ไปเรครับ
จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้
ไปมีครับ ไปฟาครับ
ตรงนี้ยังมีฉันอยู่
ไปโดครับ ไปซอน
พร้อมจะ ดูแลหัวใจ
ไปโด แล้วก็ไปซอนครับ
หากมรสุม
ไปโด ไปเร
จะทำเธอเหน็บ
ไปมี
หนาวใจ
ไปฟา
พายุจะแรงแค่ไหน
ไปโด
จะ
ไปซอนครับ
คอยอยู่ข้างเคียงเธอ <laughs> ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน
แล้วก็โด ต่อเลยนี่ครับ เออจะคอยอยู่ข้างเคียงกันนะครับ
<laughs> ต้องใจเย็นแล้วอยู่ข้างเคียงกันนะคะ ก็เป็นไปตามความหมายของเพลงเลย
ใช่ครับ
ห้ามใจร้อนโดยเด็ดขาดนะคะ จริงๆสำหรับ บทเรียนนี้ใช้ได้สำหรับเด็กและผู้ใหญ่ไหมเอ่ย ได้เหมือนกันไหมคะ
จริงๆจริงๆกิจกรรมกิจกรรมเหล่านี้นะครับในการเล่นคีย์บอร์ดแล้วก็
ค่ะ
ร้องเพลงไปด้วยเนี่ยเป็นการ
ค่ะ
เป็นการประยุกต์กิจกรรมครับให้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 เหมาะสมกับกับ
ค่ะ
กับกลุ่มที่จะเล่นในในจะจะทำในกิจกรรมนั้นอย่างเช่นอย่างเช่นกลุ่มคุณลุงคุณป้าอย่างเงี้ยแบบเออเราเป้าหมายของเราก็คือเล่นคีย์บอร์ดใช่ไหมครับเอ๊ะแต่ว่าเล่นคีย์บอร์ดยังไงให้รู้สึกว่าการเล่นคีย์บอร์ดของคุณลุงคุณป้าเนี่ยมีความหมายมากขึ้นเราก็เลยต้องเพิ่ม
ค่ะ แล้วก็มีความสุข อ๋อต้องเพิ่มนักร้องแล้วถ้าเป็นในกลุ่มเด็กเราจะใช้แบบนี้ได้ไหมเอ่ย
นักร้องเข้าไป
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันครับก็
เราเราก็เปลี่ยนเพลงหน่อยอ๋อ
ใช้เพลงเด็กอืมใช่ครับ
ก็เป็นเพลง Twinkle หรือเพลงอะไรก็ตาม
Twinkle Little Star หรือว่าเพลง Old MacDonald
ที่เขารู้จักเคยได้ยินทำนองอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็อาจจะต้องย้ำว่าขอเป็นเพลงที่เอ่อเอ่อเด็กชื่นชอบหรือว่าผู้ผู้ใหญ่ชื่นชอบหรือว่าแบบเป็นยุคเป็นเพลงที่อยู่ในยุคสมัยที่เอ่อคุณลุงคุณป้าเคยร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ ก็คือสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ผม อืม
ถูกไหมคะอ่ะเมื่อสักครู่สำเร็จไปแล้ว ถือว่าสำเร็จ แต่นักร้องลูกๆหลานๆต้องคอยตามคุณคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
<laughs> ถูกต้องครับ อืม
อย่านำท่านนะคะ แล้วต้องใจเย็นมากๆนะคะ
<laughs> ครับ
ค่อยๆช่วยกันพากันไป
ครับผม
และความสุขก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวของท่านเองนะคะไม่ไม่งั้นคือถ้าใจร้อนก็จะทะเลาะกันซะก่อนนะคะ
<laughs>
ทั้งหมดทั้งปวงต้องใจเย็นๆอ่านั้นมาลองต่อไป verse ต่อไปหรือท่อน
ลอง verse สองใช่ไหมครับ
ท่อนต่อไป
อ่ะ
อ่ะลองซ้อมให้คุณลุงคุณป้าก่อน
ครับมา ทีนึงนะครับ ก็คอร์ดจะโน้ตจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็ฟังผมบอกเหมือนเดิมนะครับอ่ะลองพร้อมกันนะครับ อ่ะเริ่มจากซอนก่อนนะครับ หนึ่งสองสามซอนครับ โดครับ เลครับ มีครับ ฟา โด ซอน โด ซอน โด เล มี ฟา โด ซอน และสุดท้ายโดครับ โอ้เมื่อกี้แอบเห็นคุณลุง
คล่องคล่อง
รู้ด้วยว่าตัวสุดท้ายคือตัวโดเริ่มจำได้เริ่มจำได้คล่องละ
คล่องคล่อง สงสัยจะเป็นนักดนตรีได้แล้วนะเนี่ย
ได้แน่นอน
อ่าทีนี้ลุ้นที่พี่แล้วล่ะ
<laughs>
หากมีวันไหนนะคะอ้าวลองดูที่
ครับ
verse ต่อไปค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
อ่ะ ทีนี้เรา รวมวงกัน
ได้ครับ
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะกดตัวซอนมาก่อนนะครับแล้วนักร้องถึงจะเข้ามานะครับ อ่าพร้อมนะครับ โอเคครับอ่ะตัวซอนนะครับ
หากมีวันไหน
ตัวโด เล
ที่เธอไปไกลจากฉัน
มี พร้อมกับโอมครับฟา
ในหัวใจไม่เคยหวั่น
โด
และจะ
ซอน
คอยเธอย้อนมา
โด ซอน
ก็ใจมันรู้
โด เล
คลื่นลมจะคอยพัดพา
มีครับ F
คอยซัด
ฟา
ทะเลเข้าหา
แล้วก็โด ซอนครับ
หาดทรายแห่งนี้ดังเด
แล้วก็ โดครับโอิ
ม
้
เป็นยังไงบ้างคะ พอเล่นจบแล้วรู้สึกเป็นยังไงเอ่ย
โล่ง
โล่ง แล้วรู้สึกสนุกบ้างไหมคะหรือรู้สึกตื่นเต้นยังไงเอ่ย
อืม ก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ย
ตื่นเต้น เป็นยังไงคะน้องโอมลองคุย
แล้วเออคือถ้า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 เล่นไปด้วยแล้วร้องไปด้วยเนี่ยพอทำได้ไหมครับ ถ้าถ้าฝึกหลายๆครั้งอย่างเงี้ยจะจะจะ
ก็ต้องฝึกไปนานๆนะก็ทำได้
หลายครั้งก็คงได้
อ๋อจะเริ่มทำได้
ครับต้องฝึกได้
มั่นใจว่าน่าจะทำได้
อันนี้ถ้าใหม่ๆคงยัง
อ่า
เพราะว่าวันนี้ขนาดครั้งแรกแล้วไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อนเลย
<laughs>
ยังตามได้นะคะเพราะพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม <laughs>
<laughs> ว่าจะตามถูกไหมเราจะร้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อีกหน่อยคิดว่าคุณคุณลุงคุณป้าเนี่ยเผลอๆอาจจะแบบจำคอร์ดได้จำคอร์ดได้เองว่าคอร์ดไหนในเนื้อร้องแบบไหนแล้วก็สามารถร้องเองได้ด้วยอีกหน่อยก็เล่นเองโดยที่ไม่ต้องแบบ
อือฮึ เออไม่ต้องมาพึ่งกันไม่ต้องมาพึ่งกัน
ลูกหลาน <laughs> ไม่ต้องพึ่งลูกหลานครับ
<laughs> นั้นเราลอง verse ที่สองครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยรวมนะคะ
ได้ครับ อืม
อ่าค่ะลองดูนะคะ
ได้ครับอ่ะลอง verse ที่สองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักร้องพร้อมนะครับ
มั่นใจว่าพร้อมค่ะ
คุณลุงคุณป้าพร้อมนะครับ
<laughs> พร้อมไหมคะคุณลุงคุณป้าพร้อมไหมคะ
อ่า
ก็นะ
พร้อมครับ
ครับ
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวตัวซอนมาก่อนนะครับไปตัวซอนสามไป
หากมีวันไหน
ตัวโดครับ เลครับ
ที่เธอไปไกลจากฉัน
มีครับ ฟา
ในหัวใจไม่เคย
โด
หวั่น
ซอนครับ
และ จะคอยเธอย้อนมา
โด แล้วก็ซอนครับ
ก็ใจมันรู้
โด ไปเล
คลื่นลมจะคอยพัดพา
ไปมีครับ ฟา
คอยซัดทะเล
ไปโด
เข้าหา
ซอน
หาดทรายแห่ง
แล้วจบที่โดครับ
นี้ดังเดิม
โอเค
ครั้งนี้คล่องกว่าเดิม <laughs> จริงๆจำได้ไหมคะพอจำได้ไหมคะ
จำไม่ค่อยได้
จำไม่ค่อยได้
แต่ว่าเห็นมีบางท่อนที่จะรู้ว่าแบบโน้ตตัวไหนเป็นโน้ตตัวไหนเริ่มพอ
จะรู้ว่าไปตรงไหน
พอจำได้
จำได้บ้าง
พอจำได้แต่ทั้งหมดอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าเป็นครั้งแรกแสดงว่ามีโอกาสใช่ไหมคะน้องโอมว่าถ้าเล่นซ้ำๆหลายๆครั้ง
ใช่ครับอาจจะยังยาก
ย้ำๆไปก็อาจจะสามารถทำได้แล้วก็เล่นเป็นคอร์ดได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่านัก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 ดนตรีเองในการจะเอ่อเล่นเพลงไหนหรือว่าจะจำคอร์ดได้เนี่ยก็ต้องฝึกฝนฝึกฝนแล้วลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วเล่นแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องเล่นโดยการดูคอร์ด ครับ
จะถามคุณลุงคุณป้าหน่อยวันนี้ได้ใช้ ทักษะทั้งร่างกายสมองสายตาความคิดเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้สมองมากเลย
รู้สึก มากมาก <laughs> แล้วรู้สึกดีไหมคะ
<laughs> ดีขึ้นนะ
แต่เหนื่อยไหมคะเหนื่อยในการ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่แต่มันดีขึ้น
ไม่เหนื่อย ดีขึ้นรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวหรือการสั่งการของร่างกายดี
เคลื่อนไหว
ทาง
ขึ้น
ร่างกายดีขึ้น
สมอง
แล้ว
สมอง
พอ คีย์บอร์ดเนี่ยพอได้กดไปแล้วมันมีเสียงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
เสียงที่ออกมาว่าเรากดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นคนแบบสร้างเสียงนี้ขึ้นมาเองนะคุณป้ารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ภูมิใจไหมคะ
มันก็ สบายสบายใจไม่รู้แบบเราไม่เข้าใจ
ภูมิใจในตัวเอง
จะพูดยังไง
<laughs> ภูมิใจมั่นใจในตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเคยร่วมรายการเนี่ยเคยรู้สึกประหม่าไหมคะกับการที่จะต้องเล่นดนตรีหรือ
<laughs> มั่นใจ รู้สึกว่ายากนะ
อ๋อ
แบบว่าเราไม่เคยรู้จักเขาก็รู้สึกยาก
อื
ยากที่จะเรียนรู้ใช่
ม
ยากที่จะเรียนรู้
ไหมคะ แต่พอวันนี้มาเริ่มรู้จัก
ว่าอ่ะเราจะพอไปได้อะไร
แล้วรู้สึกว่า อ่าอีกหน่อยอาจจะมีนักดนตรี <laughs> เกิดขึ้นใหม่เพิ่มขึ้นอ่ะทีนี้มาลองดู
เพิ่ม ทั้งสอง verse
รวมรวม รวมทั้งสอง
นะครับ
verse
ก็จะยาวนิดนึงนะครับโอเคมาสุดท้าย
ยาวขึ้น ยากขึ้นสำหรับพี่ด้วยค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวโอมจะ intro มาให้สองรอบนะครับ
ได้ค่ะ จะเหนื่อยเพียงไหน
ไปโดครับ ไปเลครับ
จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้
มี ฟา
ตรงนี้ยังมีฉันอยู่
โด ซอน
พร้อมจะดูแลหัวใจ
โดครับ ซอนครับ
หากม
โด
รสุม
ไปเล
จะทำเธอเหน็บหนาวใจ
มีครับ ฟา
พายุจะแรงแค่ไหน
โด ซอน
จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ
โด อ่า แล้วก็ซอนครับ
หาก หากมีวันไหน
โด ไปเรครับ
ที่เธอไปไกลีจากฉัน
ม ฟา
ในหัวใจไม่เคยหวั่น
โด ซอน
และจะคอยเธอย้อนมา
โด ซอนครับ
ก็ใจ
โด
มันรู้
ไปเร
คลื่นลมจะคอยีพัดพา
ม ฟา
คอยซัดทะเล
โดครับ
เข้าหา
ซอน
หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม
กดโดค้างไว้ยาวๆครับ โอ
โอ้โห้
สุดยอดมาก
เป็นการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันในครอบครัวมากๆมากๆเพราะว่าอามาไม่ทันเรารอแสดงว่าเราเห็นใจซึ่งกันและกันแล้วเรารู้สึกแบบเป็นห่วงเป็นใยกัน
<laughs> มากๆครับมากๆใช่ครับ อืม
เหมือนเนื้อหาของเพลงเลยน้องโอม ซึ้งไปเลย
<laughs> วันนี้เลือกเพลงให้เหมาะกับการเอากลับไปใช้ในครอบครัว
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องใส่ใจซึ่งกันและกันใช่ไหมคะก็คือถ้าเห็นคนในครอบครัวรู้สึกมีความซึมเศร้าหรืออะไรเราก็นำตรงนี้มาใช้ได้แล้วก็ช่วยให้มีความสุขด้วยกันทั้งครอบครัวด้วย
มากๆครับ อืม ครับ
เล่นด้วยกันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ท่านเดียวแล้วจะมาโซโล่ก็คือจะสี่ห้าคนมาช่วยกันกดก็ได้
ก็ได้ครับ
ถือเป็นความเชื่อมสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดีด้วยซ้ำ
ครับเพราะว่าคีย์บอร์ดก็มีต้องหลาย octave มีต้องหลายคีย์มีต้องหลายเสียงสามารถกดได้หลายคน
ย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าทำไมต่ำเหลือเกินทำไมต่ำลงไปแทบจะขุดดินเลย
ใช่ครับอืม
มันมีเหตุก็คือว่าถ้าเราเราต้องเลือก range ที่ง่ายๆเลือกตัวโน้ตหรือเลือกคอร์ดที่ง่ายๆเพื่อที่ให้สำหรับท่านผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เคยมีความรู้ทางด้านดนตรีเลยเนี่ย
ใช่ครับ
มาประยุกต์ใช้ได้อย่างง่ายแล้วจำได้ง่ายก็อาจจะต้องยอมที่จะต้องมีเสียงที่ต่ำหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดสักเรียนรู้ไปสักพักแล้วมีความรู้มีพื้นฐานที่ดีขึ้นเราก็อาจจะปรับให้มาร้องได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทบทวนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ถูกต้องครับ ปรับเป็น ถูกต้องครับ ได้ฮะ
เพื่อให้แบบผู้ชมทางบ้านบางทีบางท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาเจอลองดูซิเราทำอะไรกันแล้วก็นำไปใช้กับครอบครัวของท่านได้ด้วยนะคะนั้นเดี๋ยวลองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเล่นสอง verse เลย
เล่นสอง verse นะครับ
นะคะ
อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับ intro มานะครับ
จะเหนื่อยเพียงไหน
ไปโดครับ ไปเรครับ
จะทุกข์เพียงใดโปีรดรู้
ม ฟา
ตรงนี้ยังมีฉันอยู่
โด ซอน
พร้อมจะดูแลหัวใจ
โด ซอน
หากมรสุม
โด เร
จะทำเธอเหน็บหนาวใจ
ไปมี ฟา
พายุจะแรงแค่ไหน
โด ซอน
จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ
โด ซอนครับ
หากมีวันไหน
โด เร
ที่เธอไปไกลจากฉั
มี
น
ฟา
ในหัวใจไม่เคยหมด
กลับไปโด ซอน
และจะคอยเธอย้อนมา
โด ไปซอนครับ
ก็
โด
ใจ มันรู
ไป้เร
คลื่นลมจะคอยพัดพา
ไปมี ไปฟา
คอยซัดทะเล
ไปโดครับ
เข้าหา
ซอน
หาดทรายแห่งน
กดโดยาวๆครับ
ี้ดังเดิม คล่องมากๆคล่องมากๆดีมากๆแสดงว่าไม่ใช่อุปสรรคเลย
คล่องมากครับรอบนี้ดีมากคล่องมากๆไม่ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ได้เคยมีความรู้ทางด้านดนตรีหรือไม่ได้มีพื้นฐานเลยถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย
<laughs> ไม่เลยครับ
นะคะก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามดีขึ้นเลย
ดีมากๆเห็นได้ชัด
ครั้งที่สี่นี่เห็นได้ชัดเห็นได้ชัดจริงๆเพราะฉะนั้น
ซึ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองอืม
ใช่แล้วก็มีพัฒนาการที่เห็นที่แบบ
ใช่ครับ
อย่างได้เห็นได้ชัดมากๆว่า เสียงบอกกดเลยเสียงบอกกดเลยซึ่งตอนแรกอาจจะดูแบบงงๆกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
<laughs>
วันนี้นอกจากสิ่งที่น้องโอมได้แนะนำไปเห็นว่ามีอีกมีมาแนะนำอีกว่าเราจะสอนหาคอร์ดหรือหาอะไรง่ายๆในอินเทอร์เน็ตยังไงเอ่ย
ก็ในอินเทอร์เน็ตนะครับจะคือในอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เลยครับแล้วก็ถ้าถ้ามีใครสนใจที่อยากเล่นคอร์ดได้มากกว่านี้นะครับเราก็จะมีการเอ่อหาคอร์ดในอินเทอร์เน็ตได้อย่างเช่นเอ่อเว็บ
ค่ะ ค่ะ
Google อะครับก็สามารถหาได้อ่ะเราอาจจะพิมพ์ไปว่า
Google มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับพิมพ์ไปว่าเอ่อคอร์ดคีย์บอร์ด
นะ คอร์ดคีย์บอร์ดง่ายง่ายด้วยก็ได้เนาะ
ครับก็จะขึ้นมาเลยเนี่ย
มีไหมคะ
มีครับคอร์ด
ค่ะใช้คำว่าง่ายๆก็ได้
คอร์ดคีย์บอร์ดก็แค่แค่คำว่าคอร์ดคีย์บอร์ดเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วครับอย่างที่ที่โอมหาหาหารูปภาพมาครับ
อ๋อ อืม
อืม
อ่ะลองลองมีรูปภาพให้ดู
มีมีรูปภาพครับมีรูปภาพให้ดู
นะคะลองดูรูปภาพว่าคอร์ดง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาก็จะมีนั้นขออนุญาตขอภาพขึ้นจอด้วยนะคะเขาก็จะมีบอกให้เลยว่าคุณจะกดอย่างไรใช่ไหมคะว่าจะกด
ใช่ได้ครับ
นิ้วที่หนึ่งหรือนิ้วที่สามหรือนิ้วที่ห้าหรือหนึ่งสองห้านะคะ
ใช่ครับก็จริงๆจริงๆมีจะมีโน้ตโน้ตบอกว่าแบบเอ้ยต้องต้องโน้ตต้องกดโน้ตตัวใดบ้างในในคอร์ดแต่แต่ละคอร์ดนะครับ
ตามภาพ อืม แล้วเราก็มาดูในบทเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับว่าบทเพลงนั้นมีคอร์ดอะไรแล้วก็อ่าลองไปเลือกเลือกคอร์ดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอร์ดที่โอมหามาครับก็
อ๋อ ลูกๆหลานๆก็ฝึกก่อนก็ได้แล้วก็มาช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวนะคะถ้าไม่ได้ก็มากดอย่างที่น้องโอมสอนไปนิ้วเดียวดัชนีเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้
ใช่ฝึกได้จากนี้เลย ถูกต้องครับ เป็นนิ้วนิ้วเนี่ยแหละครับ อืม ใช่ครับ
นะคะอ่ะแล้วพอหาคอร์ดได้เราก็มาใช้ในเพลงได้หลังจากนั้นก็มาประกอบกันเป็นวง
ในเพลง ถูกต้องครับ
นะคะ อ่ะแล้วพอพอจากคอร์ดเนี่ยเรามีอะไรแนะนำได้อีกบ้างไหมคะเรื่องฝึกร้อง
ก็จริงๆการฝึกร้องเพลง
ฝึกร้อง คุณผู้ใหญ่สามารถร้องได้ไหม
จริงๆผู้ใหญ่ร้องเพลงได้ครับอืมร้องเพลงได้
อืมอย่างเมื่อสักครู่เราอาจจะกดแล้วผู้ใหญ่ร้องก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะจะลองสักนิดไหม
ครับ เอ่อได้ไหมครับ
ลองสักท่อนไหมคะ
ลองสักท่อนไหมฮะ
ยังเขินอยู่
ไม่น่าจะได้
ลองสักท่อนไหมฮะ
จะเหนื่อยเพียงไหนลองหน่อยไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อ่าครูเล็กช่วยคุณลุงคุณป้าลองร้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม
ลองไปพร้อมๆกันได้ก็ได้ได้เท่าไหนเท่านั้นไม่เป็นไรค่ะอ่านิดหนึ่งนะคะสั้นๆเพื่อเพื่อปรับปรับหน้าที่กันนะคะอ่าน้องโอมกดคอร์ด
ผม กด อ่าอ่าคราวนี้ผมจะเป็นนักดนตรีนะครับให้คุณลุงคุณป้าเป็นนักร้องกับครูเล็กเป็นนักร้องนะครับ
ลองพร้อมครูเล็กนะคะ
มองไม่เห็น
อ่าพอเห็นไหมครับ
อ่าเธอ
โอเคฮะ
อ่า จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัวใจไม่เคยหวั่น และจะคอยเธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซัดทะเลเข้าหา หาดทรายแห่งนี้ดังเดิม โอ้เป็นนักร้องได้ด้วยนอกจากเป็นนักดนตรีนะคะ
สุดยอดมากครับ
วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ
โอ้โห
อ่ะนั้นฝากผู้ชมทางบ้านด้วย เราทั้งสี่คนมีความสุขมากๆในวันนี้คิดว่า ในสิ่งที่เราแนะนำไปน้องโอมแนะนำไปจะทำสร้างความสุขให้ทุกๆคนในครอบครัวของท่านนะคะหรือว่าชุมชนของท่านได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนก็ต้องขอ
ครับ
ลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะหวังว่าทุกๆท่านจะได้ประโยชน์และได้ความสุขจากสิ่งที่เราได้แนะนำไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ